สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ส้มบักม่วง ส้มบักม่วง ส้มบักม่วง มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ แจ่ว แจ่ว แต่ว่าบ่มีหอมแดงใส่พี่น้อง แจ่วพันปี <laughs> แจ่วเฮ็ดไว้แต่โดน <laughs> กินบ่เบิด ใส่ตู้ไว้ตั๊ว เอาถิ่มยังเสียดายมันแม่นบ่พี่น้อง มากินใหม่อีก <laughs> มันแฮ่งเหนียวตุ้ยดี เพราะว่าน้ำตาลมันละลาย พี่น้อง <coughs> เออ เหนียวตุ้ยๆ น้ำตาลมันละลายออก แซ่บ ฝั่งนี้สีออกเหลืองๆ เนี่ย มะม่วงคนละหน่วยพี่น้อง สองหน่วยเลย หน่วยใหญ่ เหนียวตุ้ยๆ หน่วยนี้บ่ส้มแฮงปานใด อันนี้ละส้ม มันต้องกิน อยากกินพวก นึกว่าแม่นแก้วขมิ้นออกเหลืองๆ นะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ อยากกินแก้วขมิ้นน่ะนะ แต่นี่คงสิบ่แม่นแก้วขมิ้น แจ่วข้นแฮงพี่น้อง เหนียวตุ้ยๆ เป็นยางตุ้ยๆ น้ำตาลมันละลาย กินหน่วยนี้ดีกว่า หน่วยนี้แซ่บกว่า ส้ม ส่วงพี่น้อง อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะ น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย